สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับวันนี้มาอยู่กับผมครับจิ้นดั้มซิ่งครับ วันนี้มาดูเจ้าคูโบต้า ดี ซี เจ็ดสิบ G Plus ครับ คันนี้เพิ่งออกมาใหม่นะครับปล่อยมาใหม่ยังครับยังไม่ได้เดือนนะครับ มาดู การทำงานนะครับของมือใหม่ สังเกตจากฟางก็ทำระบบใหม่ครับ ยิงหลัง แล้วก็ ยกตู้สองนิ้ว แล้วก็แต่งระบบลื่นอีกข้างบนนะครับ ตอนนั้นเอามานี่เกี่ยวไม่ได้นะครับ เกี่ยวติดเกี่ยวติดนะครับ จัดเองนะครับคันนี้ ถ้าเอาช่างมาช่วยจัดน่าจะ เก็บตังค์หลายบาทครับ จากประสบการณ์ก็ทำเองครับท่านผู้นี้ทำเอง เก่งนะครับเก่งเห็นแต่อย่างนี้นะ วัยรุ่นครับกำลังสร้างตัวครับฝึกจัดเลยนะครับคันนี้ สังเกตดูฟางครับแต่ก่อนมันจะออกแบบเฉียงๆครับ ตอนนี้จะออกมาแบบ ยิงแบบ ตรงครับมาดูการสไลด์ครับโอ้โห คันนี้ครับกำลังตั้งใจมากนะครับ มาดูความลื่นครับของ หลังจาก กินต้มเฟรงมานะครับโอ้โห ตอนแรกจะ เกี่ยวไม่ได้เลยนะครับ เกี่ยวแล้วอูลเกี่ยวแล้วอูลครับ เกี่ยวแล้วอูลอูลตลอดครับตอนนี้จะรู้สึกว่าจะคล่องแคล่วว่องไวครับ ระบบ ลื่นเป็นพิเศษลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดครับ ตอนนี้ระบบก็ทำจัดทรง ความแรงความอะไรเรียบร้อยแล้วเต็มสูบเลยครับคันนี้ เกี่ยวกลางคืนได้สบายนะครับ ไม่ต้องกลัวครับ จากแต่ก่อนนี่เย็นปุ๊บกลับบ้านเลยครับมันจะติด มัน ความลื่นไม่พอ นี่ก็คลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะคล่องกว่าเดิมนะครับ หลังจากที่ได้สัมผัส หลายวันและก็หลายไร่มาตลอดนะครับข้ามวันข้ามคืนนะครับ ค่ำไหนนอนนั่นเลยนะครับ ว่าเจ้าของจะให้จัดต่อหรือไม่จัดต่อก็ ต้องตกลงกันเองครับวันนี้ก็จัดเลยนะครับนี่ เดี๋ยวจะกวาดนู่นแหละ สุดนู่นเลยสวนภูมิ จะจัดกวาดให้หมดเลยนะครับ จาก ดี ซี เจ็ดสิบ G Plus ครับ เดี๋ยวมาดูการยิงฟางครับจากตอนแรกจะยิงลง ไอ้รอย แท็ก ตอนนี้จะยิงลงแบบตรงกลางแท็กนะครับไอ้ตรงกลางร่อง ระหว่างซ้ายขวาของแท็กนะครับ หลังจาก แต่ง ต้องแต่งตัวตัวยิงฟางด้วยนะครับไม่ใช่มาแบบ ตอนนี้ก็ modify เต็มเลยครับตอนนี้ ใช้งานได้เลยนะครับ แบบปรื้ดเลยนะครับ แรกๆเกี่ยวไม่ได้ครับติด วิ่งติดวิ่งติดนะครับ มันจะสำลักครับ ตอนนี้ได้ทำระบบลื่นปื๊ดมา บอกว่าลื่นดีมากเลยปรื้ดปรื้ดเลยนะครับผม จากคูโบต้านะครับ ดี ซี เจ็ดสิบ จี Plus นะครับ เพิ่งออกปีนี้เองนะครับยังไม่ได้เดือนนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะคล่องแล้วครับ เกี่ยวดีครับมี มีลูกค้ามา ติดต่อถึงที่เลยนะครับ มาตามให้ไปเกี่ยว ของเจ้าของนี่ครับแต่ว่าทิ้งนี่ไม่ได้ยังไม่ไม่ได้นะครับนี่ ยังยังเหลือครับยังเหลือต้องเสร็จภารกิจนี่ก่อนนะครับ ถึงจะย้ายได้นะครับ ไอ ซึ่งจะจะมาตามถึงนาครับว่าไปเกี่ยวให้เนี่ย
ไม่เกินพี่ไปดอง
เนี่ยครับ มาติดต่อถึงที่เลยนะครับ
ไอ้โน่
ท่านผู้นี้ครับ กำลังตกลงกันก่อน
เออมาวัดตู โรยตูโมง
ฝีมือครับต้องมาตามไปเกี่ยวนะครับนี่ไม่ธรรมดานะครับ ตอนแรกเกี่ยว ยังไม่คล่องครับตอนนี้ตอนนั้นระบบยังไม่ได้ครับตอนนี้ระบบได้ครับ
อันนี้คือ
เนี่ยครับ มาตามให้ไปเกี่ยวให้เลยนะครับหลังจากเห็นผลงานนะครับ
นี่
สำหรับช่างเกะเกละกระ
ตัวเด้อเราโมลุโอ
โอ้คันนี้ติดสปอตไลท์มาสี่ตัวนะครับนั่นนะ ลืมดูตัวนู้น
ยาวไว้
ตรงแท็กเอ้ยตรงตู้นะสี่ตัว เจ้าของนาบอกว่าอย่าคุยนานอย่าคุยนานครับ <laughs> เจ้าของนาบอกว่าอย่าคุยนานอย่าคุยนานครับ <laughs> โอ้จดเจรจาก็นานพอสมควรนะครับนี่ กลัวเขาไม่ไปเกี่ยวให้นะครับเนี่ย <laughs> โอ้
นี่การาต่อรา
โอ้ วุ่นวุ่นวุ่น เจ้าของนาบอกว่าอยากอยากอยากคุยนานอยากคุยนานแป๊บเดียว <laughs> แป๊บเดียวแป๊บเดียว <laughs> คุยไม่นานหรอกคุยไม่นานหรอกแป๊บเดียว <laughs> นี่ไว้วางใจครับตามมาถึงที่เลยนะครับบริการดีอย่างนี้แหละคนมาตามถึงที่นะครับ สุดจัดเลย นี่ <laughs> ต่อแล้วครับโดนเรื่องต่อครับ โอ้แน่นอนเลยวะ ก็มาชมต่อนะครับ สปอตไลท์สี่ตัวนะครับติดเองแล้วก็ของโรงงานมา หนึ่งสองสามสี่สปอตไลท์ห้าครับทั้งหมดห้าตัวนะครับ ติดตั้งเองนะครับ จากช่างเก่ง ดูอะดูความลื่นครับ ดูความลื่นของพืชเลยนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวนะครับคลิปนี้ โอ้ ไปแล้วครับไปแล้วครับ อืมฟางนี่ตั้งได้แล้ว ถ้าตั้งได้มันจะยิงออกตรงกลางเลย ครับ สำหรับคลิปนี้มาชมครับปรืดปรืดเลยมือใหม่ครับอยากได้งานครับดูครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะมั่นใจนะครับในการเกี่ยวแล้วครับ ไม่เหมือนตอนมาแรกๆครับ อาจจะไม่เข้าใจระบบนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะ คล่องพอตัวนะครับ ไม่มากก็น้อยครับดูจากการสังเกต การมาตามนี่ก็ว่าใช้ได้นะครับ ดูการหมุนครับโอ้โห ครับ หลังจาก ทำมาใหม่นี่ลื่นไหลพรวดเลยนะครับ แต่แรกๆมาอื้ออื้ออื้อจะวิ่งเงี้ยอื้อเลยนะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะฟีปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเลยครับปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บ ครับ ฟางก็จะเฉียงมาทาง ขวานะครับยิงแบบลงตรงกลางเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาดูอีกช็อตหนึ่งครับ ตอนนี้กำลังเร่งงานมากนะครับ อืม เกือบจะเต็มเลยนะครับ เทรลเลอร์ อ๋อ ลงต่อเลยนะครับ จะเก็บทีเดียวนะวิ่งยาวเลยครับ ตอนนี้ก็ลงอีกงานหนึ่งเลยครับ ไปแล้วครับ เราจะได้งานเยอะที่สุดครับต้องรีบนะครับคือช่วงนี้รุ่นช่วงกอบโกยครับ น้ำไม่มีน้ำนะเจ้านี้ไปแล้วครับโอ้โห ซดกลางไปแล้วครับรืดรืดครับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยบัตร ก็ฝากผลงานด้วยนะครับ จิ้นดั้มซิ่งนะครับทีมงานเกละเกลาะด้วยครับผม ไปแล้วครับ มือโปรแล้วครับเริ่มจะเซียนนะครับผม มีสองท่านนะครับขับคันนี้แต่ คันนั้นจะถนัดรถลากจูงมากกว่าครับ ข่าวตั้งนี่เกี่ยวเร็วนะครับปรืดวิ่งเอาวิ่งเอานะครับผม ชมครับ ปิดปั๊บปิดปั๊บเลยนะครับ ป๊อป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 เลยนะครับ มันจะออกข้างบนนี่เลยครับเร็วมาก มาบอกโชเฟอร์ก่อนมีแตนมีแตน เดี๋ยวแตนจะเล่นงาน ไปแล้วครับ โอ้รู้สึกว่าจะคล่องนะครับ ไปแล้วครับ อันนี้เป็นแบบ เร่งนะครับรู้หลักแล้วครับเร่งเอางานเลยครับ แต่ก่อนนี้ย้ายรถบ่อยมากเลยคันนี้ ตอนนี้เนี่ยทิ้งแบบนานๆเลยนะครับ งานนี้เสร็จก็จะทิ้งไปอีกแล้วครับผม ยาวๆครับ ตอนแรกขยันย้ายมากเลยครับ ตอนนี้รู้สึกว่า รู้จักกฎรู้จักระเบียบนี่จะ กวาดให้เรียบก่อนแล้วก็ย้ายทีเดียวนะครับผมไปแล้วครับติดตามผลงานนะครับ จิ้นดั้มซิ่งครับวันนี้อยู่กับช่างเกละกระครับไปแล้วครับ คลิปนี้ก็ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาติดตามชมในคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็ติดตามนะครับผม ให้กำลังใจมาตลอดครับ คลิปนี้ก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมก็จะจบรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับมาทิ้งทวนแบบ การเกี่ยวแบบสวยงามก่อนครับ แบบขอบขอบคันเทนา